คุณผู้ชมครับตามกันหน่อยเรื่องของคดีน้องชมพู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผบตร
ค่ะ
ออกมาประกาศชัดเจนเลยนะครับบอกว่าในเดือนมิถุนายนนี้
อืม
จะมีความชัดเจนในเรื่องของการออกหมายจับคนที่เกี่ยวข้องกับการตายของน้องชมพู่วันนี้นะครับเรามีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครอบครัวของน้องแล้วก็สี่สมมุติฐานทางคดีติดตามเรื่องนี้ช่วงหน้าครับ
คุณภาพชีวิตที่ดีเริ่มต้นที่การนอนด้วย บี เอ็น จี หมอนยางพาราทรงเคิร์ฟ ผลิตจากยางพาราธรรมชาติแท้ ไม่ก่อให้เกิดภูมิแพ้ ปลอดสารเคมี ออกแบบมาเป็นรูปทรงคลื่น พร้อมรองรับสรีระบริเวณต้นคอ ช่วยให้กระดูกคอและสันหลังอยู่ในแนวตรง เพื่อลดปัญหาปวดหลังและคอ มีปุ่มนวดเพื่อกระตุ้นให้ศีรษะผ่อนคลายจากความเมื่อยล้า ตอบโจทย์เรื่องคุณภาพชีวิตที่ดีในการนอนด้วยหมอน บี เอ็น จี จากปกติ หนึ่ง ใบ ราคา สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท วันนี้ลดเหลือเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น พิเศษแถมปลอกผ้าถักแจ็คการ์ดฟรีทุกใบ ยังไม่พอ ถ้าคุณโทรเข้ามาในตอนนี้ รับเพิ่มอีก หนึ่ง เซตทันที รวมมูลค่าทั้งสิ้น สี่พันสามร้อยแปดสิบ บาท คุณจ่ายแค่ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซื้อแค่ หนึ่ง แต่ได้ถึง สอง โทรมาได้เลยตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 สะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่ แอท แฮปปี้ อันเดอร์สกอร์ ช้อปปิ้ง หมอนยางพารา บี เอ็น จี ยืดหยุ่นสูง คืนตัวเร็ว ไม่เปื่อยยุ่ยง่าย มีรูระบายอากาศทั้งใบ ไม่เกิดการอับชื้น มีความกว้าง ห้าสิบเก้า เซนติเมตร พลิกตัวไปมากำลังดีไม่ตกหมอน ความสูงมีสองด้าน เลือกได้ตามสรีระของคุณ เสริมด้วยตะข่ายให้สัมผัสอ่อนโยน และปลอกหมอนที่มาพร้อมกับซิป ที่สามารถหุ้มตัวหมอนได้อย่างมิดชิด ถอดซักทำความสะอาดได้ง่าย ใช้งานทนทาน มั่นใจได้ด้วยมาตรฐานการผลิตจากผู้เชี่ยวชาญในการพัฒนาสินค้านวัตกรรมยางพารา ผ่านการทดสอบแล้วว่าไม่มีสารปนเปื้อน พิเศษถ้าคุณโทรเข้ามาตอนนี้ รับเพิ่มอีก หนึ่ง เซตทันที ในราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซื้อแค่หนึ่งแต่ได้ถึงสอง โทรมาได้เลยตอนนี้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 สะดวกสบายช็อปผ่านไลน์ได้ที่ แอท แฮปปี้ อันเดอร์สกอร์ ช้อปปิ้ง ติดตาม Facebook Fanpage Happy Shopping to you
บางครั้งเส้นชัยหรือจุดหมาย อาจไม่ได้สำคัญไปกว่า การได้ทำในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น วีฟิต มีส่วนประกอบของน้ำนมข้าวที่สกัดจากข้าวกล้องออร์แกนิกสูตรน้ำตาลน้อยกว่า วิตามิน บี สอง มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท แค่ชนะใจตนเอง ก็ชนะทุกบทบาท วีฟิต มุ่งมั่นทุกจุดหมาย
อำพลฟูด